สวัสดีครับพวกเราวันเนี้ครับวันนี้ก็จะมา r รีแอคชั่นเเพลงของจองในใจคับของผมแล้วก็โชคนะครับก็จะเปลี่ยนจากเพลงลูกทุ่งเนี่ยไปเป็นเพลงป๊อมนะครับก็จะมาดู r รีแอคชัของพวกผมกันนะครับตื่นเต้นน่นเตกดูมากเนี่ยดูมากดนแรกเลยหอมวาบ้อมยาบหอมนะเดือดหนึ่งด้เน pues ื้อคุณค um ุยของเยนะ่ม่ติดมากก็หอมาก

เอ้าเฮ้ยไม่นีตุ่นมาจากเอ็มวีรึเล่าอุ้ยอุ้ยอ้ยอ้ยตอนไหนต้องหักอ๋อเดมไ่้ักเองด้วยนะไหนเลยาต่อ ลูกคอกี่ชั้นครับเนี่ยอ้โหออายได้ไหมว่าเอ็มวีไม่เป็นยงไงยันตอท้ายได้ยังไบดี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 ดยังไม่จบเลยยังไงครับยังไงโอ้โห ทุนมแล้วกันเป็นชคลออกหับมาและเก้าเนี่ยเล่นร้องเพลงปลอบไปช่วงก็ร้องเพลงด้วยแจมออ้ยมัพูดถูกหมดก็ต้องพูดเลยตอนไม่เคยเต็มสิทธิ์เลยอ่เยเจ้าได้ให้สิทธิ์มาไ้องไห่พูดดีว่าสกิลกิ

จะนอนจะนอนเมื่อกี้เนี้ยเนี่บคิดอยู่แล้วอยู่ออยู่ที่เนยน่เจะนอนจะน้อนเพราะว่าเอมเมดีเมื่อกี้ก็ดีนะเอาไปเอาไปร้อยครับเบาๆอ่อะมากไ่ได้ไหม่างกันต่างกันแล้วมันมีเต็มสิบวาทำไมอ่ะงั้นผมให้เต็มสบแล้วครับจะได้แบบอันนี้ตอนี้เนี้สามคสานผมไม่สอง เอ้าทำไมอ่ะลังสิโอ้โหสิบแล้วใช่ไหมี่ยี่สพูดอะไรทุวคนพูดเลข่นไปหมดแล้วเอ่อให้ร้อครับมันดีมากๆอิจต้าฉากที่เปิดมาพี่กาวเล่นอีจต้าเอ็นบีจีรอล่อดมากไม่มีใครให้พันใช่ไหม เลี้งไีเยอะนะกรัดผัดสี่นี่ผมเกลียครับคุณผมผมชอบสอี่แชอตชอตท่อนคุกมากแล้วก็ท่อนคุกขึ้นมีแบบว่าแบบดีมากแบบว่าการฟิลมิ่งหลายหอย่างนะครับเริ่เติมนะทุกคนต้องไปดูนะครับผมผมผมคิดว่าเอ้ยตื่นเต้นอ่ะถ้าดูแล้วก็มันตื่นเต้นมากเลยก็ชอบครับชอบเราเล่นก็ไม่ก็ครั้งแรกนะครับครั้งแรกของเราตื่นเต้นมากครับว่าทำได้ดีคานบอกว่ามีการเพิ่มเติม่าก็ชอบฉากที่ก้าวองโชคส เอางี้ตอนดูอ่ะเอาตงปบะนึกถึงตอนสมัยเด็กเลยยังไงยังไงเพื่อนเศร้าเราก็ดิบตายังเอเอาไปเลยสิบเต็มสิบโอ้ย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 มาวิโอ้ยมาวิโอ้ไม่รู้จะพูดอะไรชอบอ่ะ เรียกว่าอะไรเรมันียกว่าไม่ต้องมีคำบรรยายโอ้มาเลยเพื่อนมามาเคยเพื่อนปอกที่สุนทรัทรมีไหเคยดูปอกเยปอกเพื่อนหรือเคยไหมมีเดีวเพื่อนปอกมีเดียเพื่อนปอกเคยปอกเพื่อนเคยเคารเอารรล้วยัต่อแลไงต่อก็เติบวลนหอแล้วก็เข้าไปเรียนวิชาสิแล้ก็เรียนไปเรื่อเลยอ่านพนะครับผม ก็นีใจครับที่ได้มาร้องเพลงกับเพื่อนก้าวนะครับผมแล้วก้าวนนี้ก็เป็นเพลงแรกของพวกเราด้วยนะครับก็ตั้งใจททำกันมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณพี่พีทที่งานด้วยนะครับขอบคุณครับก็อย่างที่โชกพูดไปนะครับพวกผมก็ขอขอบคุณมากๆครับเป็น MV แล้วก็เพลงแรกนะครับที่อัดด้วยกันนะครับก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันบ่อยๆนะครับขอจองในใจเวอร์ชันของวันทรนี้นะครับขอบมากนะครับครับส่วน ใครที่อยากโคเวอร์เพลงนี้นะครับสามารถไปเล่นแผ่นเสียงนะครับในติกติกได้เลยนะครับลงกันเยอะๆเลยนะครับรอฟังทุกอันเลยครับฝากโปรเจกต์เ e นไอวอสบอลของวันเทรนดี้ของทุกคนด้วยนะครับลงครับคอมคมนต์ต่างๆลงไปเรื่อยๆนะครับ